ทำไมทองถึงลงเพราะ FED แล้วราคาทองเกี่ยวกับเงินเฟ้อ ตัวเลขเติบโตทางเศรษฐกิจ และผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ เนื่องจากวันที่ หก นะครับ ราคาทองเนี่ยลงมาอย่างรุนแรงมากเลย ลงมาประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์โดยปกตินะครับ ทุกครั้งที่ราคาทองขึ้น ราคาทองลง หรือแม้แต่สินทรัพย์ต่างๆ ที่มีราคาขึ้นลงนะครับ ผมจะไม่ได้มาทำคลิปบอกเพื่อนๆ เพราะอะไร แต่ครั้งนี้มีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้น และผมเชื่อว่าจะเป็นความรู้ในการลงทุนกับเพื่อนๆสำหรับนักลงทุนทองคำได้อย่างดีเลยครับ จากกราฟนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับในวันที่ หก นะครับราคาทองอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์แต่ณปัจจุบันนะครับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับกลายเป็นว่าราคาทองอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เหรียญนะครับกระเด้งขึ้นมานิดนึง ลดลงจากจุดสูงสุดเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เกิดอะไรขึ้น อีกกราฟหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ ก็คือกราฟผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล หรือเรียกว่า bond yield นั่นเองครับ ณ วันที่ หก นะครับ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้าห้า แต่ณวันที่ สิบเอ็ด นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ bond yield หรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคืออะไรนะครับ ง่ายๆครับก็คือเราเนี่ยเอาเงินให้รัฐบาลสหรัฐกู้ ถ้าผลตอบแทนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า แปลว่าเมื่อสิ้นปีนะครับ เราจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้า เมื่อเทียบกับราคาพันธบัตรรัฐบาลที่เราซื้อนั่นเองครับ แต่ตัว bond yield เนี่ยขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่ง แปลว่าราคาพันธบัตรรัฐบาลนะครับ โดนนักลงทุนเทขาย จึงทำให้ราคาพันธบัตรรัฐบาลลดลง ผลตอบแทนเลยสูงขึ้นครับ คนที่ซื้อพันธบัตรรัฐบาล เมื่อ bond yield อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แปลว่าณราคานี้ที่นักลงทุนซื้อ นักลงทุนจะได้ผลตอบแทนที่เป็นดอกเบี้ยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองครับ และจากกราฟนะครับ เพื่อนๆก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันมีความสัมพันธ์ตรงกันข้ามกัน ณวันที่ หก ราคาทองลงอย่างรุนแรง แต่กลับกัน ณวันที่ หก เช่นเดียวกันนะครับ ตัวของ bond yield เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นกราฟชันด้านตรงกันข้ามกันเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับ มีรายงานผลการประชุม FED ประจำเดือนธันวาคมออกมา ที่เรียกว่า Fed December Minute ข้อความสรุปจากผลการประชุมนะครับ ก็คือตอนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเติบโตดีเกินกว่าคาด วัคซีนกำลังจะมา ตัวของเศรษฐกิจสหรัฐแข็งแกร่งมากพอที่จะเผชิญหน้ากับการระบาดได้แล้ว ประชาชนและธุรกิจขนาดเล็กมีเงินสดในมือ แล้วมีกำลังมากพอที่จะเริ่มการจ้างงานครั้งใหม่ เศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างเข้มแข็งและเงินเฟ้อกำลังจะมา เนื่องจากรายงานการประชุมนี้เองครับ จึงทำให้นักวิเคราะห์จาก Citigroup และ Morgan Stanley นะครับ ออกบทวิเคราะห์ออกมาว่า FED น่าจะมีการลดการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาล และ Mortgage Backed Security ภายในต้นปี สองพันยี่สิบสอง หรือต้นปีหน้านั่นเองครับ ฟังดูแล้ว อ้าว ก็ ลดการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาล ลดการเข้าซื้อ Mortgage Backed Security แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับราคาทอง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าหลายๆคนพูดว่า FED พิมพ์เงิน FED พิมพ์เงินเข้ามาในโลก เข้ามาในระบบเศรษฐกิจเนี่ยพิมพ์เงินได้อย่างไร ก็ FED เนี่ยพิมพ์เงินขึ้นมาครับ แล้วก็เอามาซื้อพันธบัตรรัฐบาล เอามาซื้อ Mortgage Backed Security เนี่ยแหละครับทำให้รัฐบาลมีเงินเอาไปใช้จ่าย คนที่ลงทุนใน Mortgage Backed Security หรือ High Yield Bond พวกเนี้ยสามารถนำเงินไปจ้างคนต่อ นำเงินไปใช้หนี้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนั่นเอง นี่แหละครับ การซื้อพันธบัตรและการซื้อ Mortgage Backed Security หรือ High Yield Bond ต่างๆของ FED คือการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบ นั่นแปลว่า FED กำลังลดการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบเศรษฐกิจนั่นเองครับ นี่จึงส่งผลกระทบต่อราคาทองคำและเท่านั้นไม่พอครับ ตัวของบทวิเคราะห์นะครับจาก Citigroup และ Morgan Stanley บอกเลยว่า FED เคยทำการลดการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลมาแล้วณเมื่อปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาที่เรียกกันว่า taper นั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อ FED ลดการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลแล้ว ลดการอัดฉีดแล้วไม่กี่ปีถัดมาในปี สองพันสิบห้า FED ทำการขึ้นดอกเบี้ยนั่นเอง และณตอนนี้นะครับ Morgan Stanley และตัว Citigroup เนี่ยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าปัจจุบัน FED ซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับ และทำการซื้อ Mortgage Backed Security เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน มันเป็นจำนวนเงินเยอะมากเลยนะครับ คูณ สามสิบ บาทเข้าไปดู แต่ในต้นปีหน้านะครับ FED จะลดการซื้อพันธบัตรรัฐบาลลงนะครับ หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน และลดการซื้อ Mortgage Backed Security นะครับ หรือ เอ็ม บี เอส เนี่ย ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เอาง่ายๆครับก็คือ หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ถ้าคูณ สามสิบ บาทนะครับก็คือ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท คิดดูครับเป็นจำนวนเงินเยอะขนาดไหน แล้วอัดฉีดเข้าไปทุกเดือนในระบบเงินตรงนี้หายไปเห็นไหมจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยลดไป สิบห้า จำนวนเงินยังมหาศาลมากเลย นี่แหละคือสิ่งที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อปริมาณเงินที่จะเพิ่มเข้ามาในระบบนั่นเองครับ ต่อจากนั้นไม่นานครับ Vice Chairman ของ FED นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า FED เนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการซื้อพันธบัตรต่างๆ ไปจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือสิ้นปีนี้ แล้วเท่านั้นไม่พอครับ การเพิ่มขึ้นของ bond yield ในตลาดเนี่ยเป็นเรื่องสภาวะปกติ เป็นการคาดการณ์ของนักลงทุนเอง ไม่มีอะไรต้องกังวล นักลงทุนเชื่อว่าเศรษฐกิจจะกลับมาแล้ว เงินเฟ้อจะเกิดขึ้น ดูได้จากนะครับ ตลาดหุ้นก็ไม่มีการ crash หนักๆ หรือว่าตลาดพันธบัตรรัฐบาลเองนะครับ ก็ไม่มีการตกหนักหรือว่ามีเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงราคาอย่างรุนแรงนะครับ เหมือนในช่วงมีนาคมปีที่แล้วนะครับ ที่มีการผิดปกติทุกตลาดเพราะระบบเศรษฐกิจมีปัญหา แล้วตัว Vice Chairman ของ FED นะครับ บอกชัดเจนเลยว่าตัวเศรษฐกิจแข็งแกร่งมาก เงินเฟ้อมาแน่นอน แล้วไม่ต้องกลัวว่า FED อาจจะปล่อยเงินเฟ้อให้เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเงินเฟ้อเป้าหมายด้วยซ้ำแต่การกลับมาของเงินเฟ้อครั้งนี้มาจากเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง แล้ว FED ก็มั่นใจได้เลยว่า FED สามารถควบคุมเงินเฟ้ออยู่ นั่นแปลว่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนะครับ ที่หลายๆคนบอกว่าเออถ้าโอ้โหพิมพ์เงินมหาศาลนะ จะเกิดเงินเฟ้อมหาศาล ราคาทองเนี่ยจะต้องไปแน่ๆเลย เพราะว่าเงินเฟ้อมหาศาล อันนี้คือคนละเหตุผลกันนะครับ แล้ว FED ก็พูดชัดเจนว่าเขามีเครื่องมือมากมาย ที่จะสามารถควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมต่อระบบเศรษฐกิจได้ แต่เดี๋ยวนะพี่ที FED เนี่ยก็เคยบอกในการประชุมใหญ่นะว่า FED เนี่ยจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใช่เลยครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะไม่ทำการอื่นๆ หรือจะไม่ลดการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบนะครับ เป็นเรื่องปกติครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะ อยู่ๆเนี่ย FED เนี่ยจะไม่กระทำการโดยฉุกละหุกฉับพลัน เดี๋ยวตลาดจะตกใจจะทำให้เกิดการ crash การเปลี่ยนแปลงของราคาสินทรัพย์ต่างๆนะครับ FED จะค่อยๆทำจะค่อยๆบอก ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับ การลดการเข้าซื้อเอ่ยการประชุมแล้วบอกเป็นถ้อยแถลงออกมาเอ่ยแล้วมีผลต่อราคาทองคำยังไงอะพี่ทีทำไมราคาทองคำถึงลง ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า คนเราเนี่ยซื้อทองคำเพราะกลัวความเสี่ยงป้องกันความเสี่ยง แล้วหลายๆคนนะครับเหตุผลที่สะสมทองคำก็คือตั้งแต่ปี สองพันแปด FED พิมพ์เงินเข้ามาในระบบอย่างมหาศาล และการพิมพ์เงินเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายๆคนนะครับกลัวว่าจะเกิดอัตราเงินเฟ้อสูงมากๆ เงินดอลลาร์ที่ FED พิมพ์มาจะมีค่าลดลง ทองคำจะเป็นตัวเก็บสะสมมูลค่าแทน เท่านั้นไม่พอครับ ตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ เหตุการณ์ต่างๆ ความไม่แน่นอนออกมาต่างๆ มากมาย เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ถ้ามีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น มีเรื่องเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มอาจจะแย่ขึ้นมาเนี่ย จะทำให้ราคาทองเนี่ยดีดขึ้นเป็นพักๆ ช่วงไหนที่เศรษฐกิจดีมีแต่ข่าวดี ราคาทองก็จะลง นั่นแหละครับ เพราะเหตุนี้ทองถูกเก็บเพื่อ hedge เงินเฟ้ออย่างสูง และทองก็ถูกเก็บเพื่อความไม่แน่นอน ถ้าหลายๆคนเชื่อว่าเศรษฐกิจจะกลับมา นักลงทุนเชื่อว่าเศรษฐกิจจะกลับมา คนก็จะขายทองคำเอาไปลงทุนทำธุรกิจจริงๆ ถ้าดอกเบี้ยจะขึ้น คนก็จะขายทองคำเนี่ยเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล เอาไปฝากเงิน เพื่อให้ได้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยขึ้นมาด้วย ซึ่งอย่างที่เราหลายๆคนทราบนะครับว่าทองคำไม่มีดอกเบี้ย แล้วนักวิเคราะห์หลายๆคนก็บอกว่าถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยหลายๆครั้ง ย่อมเป็นผลลบต่อราคาทองคำนั่นเอง แต่ณตอนนี้นะครับ เราอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจที่เรียกว่าวูก้า คือโอ้โหไม่แน่นอนผันผวนคาดการอะไรไม่ได้เลย และเท่านั้นไม่พอครับ ประธาน FED สาขาชิคาโกนะครับ บอกเลยเขามีความเห็นที่แตกต่าง เขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น เงินเฟ้อเนี่ยยังไม่มาหรอก ถึงมาเนี่ยก็มาอยู่ในระดับต่ำยังไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ หรอกจนกว่าจะถึงปี สองพั พันยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น FED จะคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำต่อไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ เห็นไหมขนาด FED เองเนี่ยยังมีเสียงยังมีความคิดที่แตกต่างกันเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่แน่นอนจริงๆก็คือณต่อไปจากเนี่ยราคาสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกไม่ใช่แค่ทองนะครับ แม้แต่หุ้น แม้แต่พันธบัตรรัฐบาล หรือ bond yield เองจะมีความผันผวนอย่างมาก ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขในการลงทุนนะครับ มองหาวิธีการป้องกันความเสี่ยง รักษาความเสี่ยง มองหาความรู้ มองหาวิธีการปกป้องเงินต้นด้วย รับความเสี่ยงในระดับที่ตัวเองสูญเสียได้จำกัด และมีความสุขในการลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับ ที่ YouTube คุยการเงินกับที แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีนะครับ และตัวผมเองนะครับ ก็มีกลุ่มปิดนะครับที่ชื่อ Learn and Earn นะครับ ทุกวันอังคาร สามทุ่ม ผมกับคุณคิม Property Life นะครับ จะมาสรุปข่าวเศรษฐกิจการลงทุนรอบโลกให้ฟังกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ